สวัสดีครับเรามาอยู่ในกลุ่มของคลิป 007 ในการใช้ การเทรดตรงกลางนี้นะครับ Buy Sell ตรงนี้นะครับ Buy Sell ตรงนี้นะครับต่อเนื่องนะครับด้วยแบบ manual ก่อนนะครับก็คือกด Buy นะครับจาก 10 เป็น 11 นะครับออกแบบนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ก็คือออกตาม เราจะออกออเดอร์ได้มากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่ที่กำลังของ balance หรือกำลังเงินเรานะครับในตอนนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ออเดอร์ออกก่อนนะครับ close ทั้งหมดจะ close ตรงนี้นะครับสีขาวครับขออนุญาตเคลียร์ออเดอร์ออกก่อนนะครับ คำสั่งมันเยอะนะครับแล้วก็กำลังถูกส่งเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับหมดแล้วนะครับตอนนี้มาดู manual อีกแบบหนึ่งก่อนจะไปดู auto นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเทรดแบบเชิงเทคนิคผมจะอธิบายในคลิปต่อไปว่าเพราะอะไรจึงใช้ปุ่มนี้นะครับแต่ให้รู้ว่ามันมีปุ่มนี้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่สำหรับการกดคู่ AUD CAD นะครับเวลาเรากด buy ตรงนี้ครับระมัดระวังนะครับตรงนี้ระวังมากๆนะครับ กด buy ตรงนี้เนื่องจากว่าปุ่ม buy ตรงนี้กับปุ่ม buy สีเขียวข้างบนกับแดงข้างบนเนี่ยมันอยู่ติดกันครับ โดยเฉพาะคนที่จับเมาส์มือสั่นเนี่ยจะมีปัญหาแล้วตกใจนะครับคอยดูนะครับจะตกใจตรงไหนดูครับถ้าเรากด buy ถูกเป๊ะปึ้งมันจะออกมาแค่ buy หนึ่งคู่ครับนี่ครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ แต่ถ้าเรากด buy ผิดครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นดูครับ ปุ่ม buy ข้างบนเนี่ยนะครับปุ่ม buy สีเขียวเข้มเนี่ย มันหมายถึง buy ทั้งแผงนะครับ ดูนะครับหมายถึง buy ทั้งแผงและหมายถึง sell ทั้งแผงครับดูนะครับฉะนั้นเวลาท่านกด buy กด sell คู่ AUD CAD เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับเพราะมือใหม่เมาส์จับเมาส์มือสั่นเนี่ยเกิดไปโดนทั้งแผงแล้วเกิดท่านมี balance น้อยเนี่ยท่านจะตกใจนะครับว่าออเดอร์เราออกไปเยอะเกินไปดูครับ ถ้าท่านประสงค์จะออก buy ทั้งหมด28คู่ครับท่านกด buy ตรงนี้ครับดูนะครับกด buy 1ครั้ง คอยดูครับออเดอร์จะออกมาจากออเดอร์ buy ทั้งหมดเลยครับได้ทุกคู่เลยดูครับ ดูครับเห็นไหมฮะ ได้ buy ทุกคู่เลย เนี่ย buy ปุ่มนี้นะครับ buy ปุ่มนี้ ฉะนั้นระมัดระวังนะครับเวลาท่านจะกด AUD CAD เกิดมือท่านไปโดน buy ตรงนี้ท่านก็จะได้ buy ทุกคู่เลยครับ28คู่เลย buy หมดเลย ครับผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าท่านไปกด sell ตรงนี้ท่านก็จะได้ sell ทั้งหมด28คู่ครับดูครับลองกด sell นะครับ กดปุ่ม sell ตรงนี้ ท่านก็จะได้ sell ทั้งหมด28คู่ครับ ฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปหมายเหตุนะครับระมัดระวังสำหรับมือใหม่ที่จะกด buy กด sell ของ AUD CAD นะครับระวังโดนปุ่ม buy ปุ่ม sell ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นปุ่มที่ ออกออเดอร์พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับดูครับเห็นไหมฮะ กดทีเดียวก็ได้ sell ทั้งหมดกดทีเดียวก็ได้ buy ทั้งหมด เหตุผลในการออกเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในเชิงกลยุทธ์นะครับแต่ให้รู้ว่านี่มันคือเครื่องมือของการกด manual แบบนี้นะครับ ถึงตรงนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับเคลียร์ออเดอร์ออกก่อนแล้วเราจะได้ไปดูคลิป หน้าเป็นคลิปการใช้ปุ่ม auto นะครับ สมมุติว่าเราไม่มีเวลานะฮะเราไม่มีเวลา เราอยากจะตั้ง auto ไว้เลยนะครับ ให้ dashboard ทำงานแทนเราตลอด 24 ชั่วโมง จะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคลิป buy ทั้งหมด sell ทั้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะให้ dashboard เนี่ยทำงาน auto แทนเราคือปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มนี้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเลยนะครับ